สวัสดีครับ อยู่ผม XindyXia นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Idle นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ตามที่โพสต์ลงในเฟซนะครับ จะมาทำการเพิ่ม damage Stalker นะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับผม เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างจากคลิปแรกก็เดี๋ยวมาดูกันนะกันครับผม อย่างแรกนะครับกดไปที่ Buddy นะครับ ตัวของตัวละคร เอ่อ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอันเลยนะที่อยู่ในหน้าจอนะครับ ก็คลิปที่แล้วพูดเรื่อง rune ไปแล้วนะครับ ขออนุญาตข้ามนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทั้งหมดนะครับ อย่างแรกก็คือ rune ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูคลิปแรกก่อนละกันนะครับ อย่างที่สองนะครับ การ Blessing นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ครบเซต ก็จะได้ความสามารถในการเพิ่มเลือดนะครับ เลือดแล้วก็ Attack ตรงนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ต่อมาก็เป็น skill Blessing นะครับ ที่ทำให้เรา damage เพิ่มได้จากการอัพ skill นะครับ ต่อมาเป็น Artifact นะครับผม Artifact ดาวสูงเนี่ยจะมี stat ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปที่ตัวละคร Stalker ตัวหลักเราได้นะครับ ก็จะบวกทั้งธาตุ บวกทั้งเลือด และก็ Attack นะครับ มีเจาะเกราะให้ด้วยนะ แต่ว่าเนื่องจากเซิร์ฟผมเนี่ย ให้ดูกันเลย <laughs> คุณเห็นไหม เหมือนผมเล่นคนเดียวอะครับ เพราะนั้น Idol อะไรเนี่ยไม่มีเปิดแน่นอนเซิร์ฟผมเนี่ย ผมก็เอา Artifact มายัด skill ทั้งหมดนะครับผมก็เล่นค่อนข้างลำบาก เปิดการันตีเองก็เจ็ดชิ้นแล้วนะครับผม อ่ะ ทีนี้มาต่อแล้วกันไม่พูดเยอะนะครับ ไปอยู่ที่ ดี พี นะครับผม ดี พี เนี่ยจะบวก Attack ในส่วนของทุกการต่อสู้เลยนะครับ ก็สามารถได้จากฉายาต่างๆนะครับ แล้วก็การที่อัพ Artifact ด้วยตรงนี้นะครับผม ก็จะบวก ดี พี เข้ามา รวมถึง เอ่อ costume costume บวกไหมนะ เออไม่ไม่ขออภัย costume ไม่บวกนะครับ แต่ว่า ดี พี ได้จากตัวของฉายานะครับผม แล้วก็ในกี้พูดถึง costume นะครับ costume เนี่ยกดมาที่แคตตาล็อกนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะตีบวก costume ได้เช่นเดียวกัน การที่อัพขั้น costume เนี่ย มันจะบวก status ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างหมวกตัวนี้ผมเลเวลสิบอยู่นะครับ ถ้าอัพเป็นสิบห้าเนี่ย ผมก็จะได้ status ช่องข้างล่างที่มันอัปเกรดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็มีผลค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าชิ้นนึงเนี่ยมันจะมีในส่วนของ status ไม่พอ มันจะมีของธาตุด้วยครับผม เนี่ยมันจะบวก damage ธาตุด้วยนะครับ ซึ่งหลายๆอันผสมกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็ธาตุที่แนะนำให้รีหาก็คือ Shadow กับ Holy นะครับผม เพราะสามารถลุยได้ทุกอย่างเลยทุกโหมดเลยนะครับ มันไม่ได้หักล้างกัน ต่อมาก็เป็น Refinement นะครับผม อันนี้โคตรสำคัญนะ เนี่ยการโจมตีธาตุนะครับสำคัญมากนะครับผม ตรงนี้ให้ทุกคนไปรีหา Shadow Damage นะครับ หรือว่าตัว Holy Damage ของตัวหลักนะครับ เพิ่มโคตรเยอะผมใช้คำนี้เลยเพราะว่าผมรีจนเป็น Holy กับ Shadow แทบทุกชิ้นแล้วนะครับ ตรงนี้คือบวกเยอะมาก เหมือนตอนแรกกดเนี่ยไม่ไม่เห็นว่ามันเท่าไหร่นะครับ พอรีไปสัก สี่ห้า ชิ้น damage ขึ้นมาหลักพัน M เลยนะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับผม ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของการ์ดสล็อตอัปเกรดนะครับ ตัวนี้ก็จะบวกคุณสมบัติของการ์ดให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถซื้อหินอัปเกรดได้จากร้านโดโจนะครับผม เดี๋ยวผมพูดให้ครบเลย นี่นะครับผมก็ซื้อทุกวันเลย ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นในส่วนของ skill ที่มีปรับปรุงจากคลิปที่แล้วนะครับผม ตัวหลักก็เหมือนเดิมนะครับ ยังใช้เซตเดิมเลย ต่อมานะครับก็เป็น Knight Knight เนี่ยผมลง skill Dragon Breath ไปที่เลเวลสามนะครับ ผมไม่แน่ใจมันไม่น่าจะ bug นะ แต่ว่าอาจจะเป็นสูตรคำนวณที่มันเพิ่มเยอะมากครับผมเลือดตัวนี้ damage เราขึ้นค่อนข้างที่จะหลายหมื่น M เลยนะ หลักหลักพันหรือหลักหมื่น M เนี่ย ต่อการอัพหนึ่งครั้งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยตัวนี้ ก็ผมอัพมาขาดอีกสองอันนะครับผม แล้วก็อันนี้ให้เครดิตของคุณธีรเดชนะครับผม ที่เขาโพสต์ลงเฟซนะครับ ก็ skill Endu นะครับ ตัวนี้ก็บวก Max เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมทีเนี่ยมันจะบวกแค่ตัวของ Knight หรือว่า Crusader นะครับ ที่ใช้เจ้าของ skill นี่แหละ แต่ว่าถ้าคุณใส่ Artifact นะครับ Gen สี่ หนึ่ง เออ ขออภัย Gen หนึ่ง สี่ดาวนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ทำให้ skill Endu มีผลทั้งทีมนะครับผม แล้วก็ได้ดูดเลือดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือใส่ Gen สอง หนึ่ง ดาวก็ได้นะ Gen สอง หนึ่ง ดาวนะครับ ก็จะทำให้ Endu มีผลทั้งทีม แล้วก็ดูดเลือดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตัวของ Knight ก็มีปรับ skill เปลี่ยนเป็นตามนี้เลย แล้วก็ตัวของ Knight เนี่ยยังมีอีกนะครับ ตัว Fatal Blast เนี่ยที่เอ่อขั้นสอง เลเวล สามสิบ เนี่ยผมได้เลือดเพิ่มอีกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ก็ลองไปเพิ่มเติมกันเอาเองแล้วกันตัวนี้นะครับ ถ้าใครมี Artifact เยอะๆ ก็จัดไปครับ ต่อมานะครับ เอาพระก่อนแล้วกัน พระผมเปลี่ยน skill ใหม่นะครับ ไม่ได้ใช้กอเลียแล้ว ถามว่าทำไมก็คือกอเลียเนี่ยมันไล่นานครับผม แล้วก็ให้ดู status ตัวหลักก่อน เลือดตอนนี้ผม สามจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ crit damage สามร้อยสิบสอง นะครับผม crit damage ผมเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแล้ว การใช้ เอ่อตัวของ skill กอเลียเนี่ยมันไล่นานครับ แล้วก็บวก crit damage อยู่แค่ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง crit damage สูงๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลในเรื่องของ damage ครับผม ผมก็เลยมาใช้ตัวของ Mercy แทนนะครับ Mercy ที่ Artifact ขั้น สี่ และว่า ห้า เนี่ยได้เลือดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวก damage ให้ Rogue ได้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ไล่ทันด้วยนะครับผม อ่ะ ใช้ skill ประมาณนี้นะครับ status ของนี่ก็ลงแค่ DEX นะครับ แต่ก็ยัง buff ตัว Rogue ทันนะ ต่อมาสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ผมย้ายจาก Sage นะครับมาเป็น Ranger แล้วก็จะมีคนย้ายตามหลังคลิปนี้แน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ช้าก่อน การที่ย้ายมา Ranger เนี่ย คุณจะต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างเยอะ และก็ทำยากกว่าเดิมเยอะครับผม หนึ่งเลยการใช้ Sage เนี่ย คุณใช้แค่ Artifact Gen ห้า สอง ดาวเนี่ย ใช้ skill Annihilation เนี่ย ตัวนี้คุณก็ได้แล้วครับ เพิ่ม damage ให้ฝ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องอัพขั้นเลย ไม่ต้องอัพเลเวลพูดผิด อัพขั้นแต่ไม่ต้องอัพเลเวล แค่ใช้ skill นี้เนี่ย มันก็ได้แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เห็นไหม และตัวของ Eternal Lock นะครับ ตัวนี้ก็โดนหมู่ด้วยนะครับ ลดคีอีกฝ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่ค่าคีน้อยๆเนี่ย ยังใช้ Sage ยังแนะนำเป็น Sage มากกว่านะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ เอ่อ Sage เนี่ยมันมี skill Dispel ครับผม skill นี่คือโกงมากนะ skill Dispel นะครับทำการปลด buff ทุกอย่าง แล้วก็ห้าม buff ด้วยนะ รู้สึกเหมือนจะไม่ได้รับเออ buff ตัวของ buff ที่ดีอะที่เป็น benefit นะครับ ซึ่งถามว่ามันสำคัญไหมคือบอกเลยว่าสำคัญมากครับ ผมลงหอเนี่ย ผมไม่เคยชนะสุลต่านเลย ที่เลเวลเก้าเลเวลสิบของทุกวันเนี่ย ผมต้องเอาตัวอื่นหาทางมาเพื่อ dispel อีกฝ่ายนะครับ เพราะผมตีเขาไม่เข้า ซึ่งซึ่งพอไม่มี Sage เนี่ย คือผมอยากย้ายกลับมากเอาจริงๆนะ แต่ก็คือเราติด damage ของเลนไปแล้วนะครับ ก็เลยขี้เกียจย้ายไปย้ายมาเปลืองทรัพยากรนะครับผม ใครยังอยู่ Sage ก็ยังอยากให้อยู่ Sage ต่อนะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องย้ายมาเลนนะ แล้วทีนี้พอมาพูดถึงเลนบ้างนะครับ skill เลนเนี่ยมันจะมีค่า skill ที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง skill เลยก็คือ เราจะใช้สอง skill ที่เรียกว่า ห้าสิบ นะครับ ต่างกับ Sage ใช้แค่ skill Stone Curse skill เดียว อันนี้ต้องใช้ทั้งเอ่อ Voice of Destruction แล้วก็ Phantom Sniper นะครับ เพื่อเอาลด def แล้วก็ตัวของลดธาตุนะครับผม ใช้สอง skill นี้ในการ buff เออในการ debuff ศัตรูนะครับ เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไล่ช้าด้วยนะครับ ดูผมลง เอ เอส พี ดี นะครับ สองร้อยห้า นะ ดู เอ จี ผมนะครับทุกคน เนี่ย ถ้าคุณคิดจะย้ายตามมาก็ช่วยพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับว่าบางทีมันยิงไม่ทันนะ เพราะว่ามัน อ่ะ ผมให้ดูก่อนละกัน อันนี้คือ เอส พี ดี สองศูนย์ห้า นะครับ ดูที่ฮันนะ แล้วดูที่เลนนะครับ แล้วก็ดูที่โลกนะครับผม อ่า โลกใช้เคลเฟนิกอยู่นะครับ ตอนนี้ เนี่ย เฟโททีสนะครับ ไอเลนเพิ่งไล่ buff จบไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผม มันจะไม่ทันกันเอา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครย้ายมาเนี่ย ดู status ให้ดีๆนะครับ นี่ผมเลเวลสองร้อยห้าสิบนะ ผลไม้ประมาณห้าสิบลูกนะครับผม โอ้ยสีสีสีเขียวโอลินพัน ขออภัยนะครับ สีเขียวนะครับห้าสิบลูกนะครับ ลง เอส พี ดี สองร้อยห้า นะ ถ้าใครจะย้ายมาก็พิจารณาหนักๆเลยนะครับ ต่างกับเสกเนี่ยเบากว่าหน่อยนึง แต่ว่าคุณเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ มีทั้งดิส มีทั้ง Stone Curse ใช้แค่แฟกก็สามารถที่จะ เอ่อ debuff อีกฝ่ายได้แล้วนะครับ ต่างกับเลนเยอะ แต่ว่าเลนเนี่ยต้องบอกตรงว่าตัวคูณของ การลดต้านทานธาตุเนี่ย มันไม่ค่อยมีตัวสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัว ละครตัวไหนที่ลดต้านทานธาตุได้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยค่าเนี้ย มันจะช่วยเพิ่ม damage ให้เราค่อนข้างเยอะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครจะย้ายย้ำอีกครั้งนะครับ คิดหนักๆเลย เดี๋ยวย้ายมายิง debuff ไม่ทัน เดี๋ยวบอกพี่ทำไมมันเบาลง เดี๋ยวก็ลำบากอีกนะครับ ผมแนะนำไปเสกมากกว่า เอาจริงๆอยากย้ายกลับเลยนะ อ่ะทีนี้มาต่อด้วยละกันนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของสัตว์เลี้ยง เพิ่มเติมนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าเป็นตัวของซามูไรเนี่ยยังดีที่สุด ถามว่าคลิปนี้ยังดีสุดไหม ก็ยังค่อนข้างที่จะดีครับผม เพราะว่า skill มันบวก crit damage เยอะ สำหรับคน crit damage ต่ำๆเนี่ยก็คือช่วยได้เยอะมากครับผม ส่วนคนที่ crit damage สูงแล้วอย่างผมสามร้อยกว่าก็ยังมีผลอยู่นะ ตัวของ passive ซามูไรนี่ค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็ถ้าจะดีกว่าเดิมก็คือให้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้ใช้ตัวของ สองตัวใหม่นะครับผม เป็นตัวของ อิตาเลียนะครับ แล้วก็ตัวของเดคารอนนะครับผม ตัวนี้ก็จะดูที่อิตาเลียก่อนนะครับ ตัวนี้ เอ่อลด เอ่อลดต้านทานธาตุอีกฝ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลตันนะครับ คือโคตรเยอะเลยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เหมือนใช้ skill เสกหนึ่ง skill อะแต่ว่าตัวคูณของลดธาตุเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ แล้วก็ตัวของเดคารอนก็ อันนี้ก็มีเพิ่ม damage ให้อีกฝ่ายเหมือนกันครับผมตรงนี้ แล้วก็ลด def ด้วยนะครับผม ถ้าใครมีงบก็จัดไปครับ แต่ว่าถ้าอย่างผมเนี่ยผมไม่ใช้หรอก เพราะว่ามันทำยากนะครับ สองตัวแล้วต้อง skill level สูงนะครับ บางคนนี่ถามผมบ่อยมากเลยนะว่าพี่สัตว์เลี้ยงตัวนี้ดีไหมตัวนั้นดีไหม ผมจะตอบคำเดียวว่า ตัวไหนดาวสูงใช้ตัวนั้นครับผม เนี่ยต่อให้ผมเอาเดคารอนเนี่ย เดี๋ยวให้ดู อ่าอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้มันดีก็จริงนะครับ แต่ว่าที่ skill level หนึ่งเนี่ย คุณจะลดเกราะอีกฝ่ายได้เท่าไหร่ใช่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อกี้เลเวลตันหกสิบ เนี่ยเทียบกับตัวสัตว์เลี้ยงที่มันดาวสูงๆเนี่ย เห็นไหม แล้วถ้าสมมติมีสัตว์เลี้ยงใหม่ดีๆมาอีก คุณก็จะย้ายสัตว์เลี้ยงอีกเหรอ ถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวไหนที่ดาวสูงเนี่ยใช้ตัวนั้นไปก่อนเลย สุดท้ายถ้าสมมติว่าเปลี่ยนที่หลังเนี่ยเราก็ยังไปเอาไปใส่ในตัวของเพชร contract ได้นะครับ ก็บวกสัญญาตรงนี้ได้อีก เพราะนั้นเนี่ยการทำตัวไหนตัวหนึ่งให้มันตันไปก่อนเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู status อีกทีหนึ่ง กับ skill นะครับ จะได้ไม่ต้องถามผมแล้วนะ อ่า อันนี้ skill Rogue นะครับเออ Stalker ขออภัย แล้วก็ status ประมาณนี้นะครับ ผลไม้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ลูกนะครับ สีเขียวเต็ม แล้วก็ตัว Knight นะครับเอ้ย Knight ไม่ให้ดูดีกว่า เมื่อกี้โชว์แล้วไม่เป็นไร ก็ไปกอดูเอาแล้วกันนะครับ Knight ผมเซต พี วี พี ไว้ ตัวเลนก็ประมาณนี้นะครับผม skill ตามนี้เลย อันนี้ให้เครดิตของคุณมูซาชินะครับผมในกลุ่มผมคุยกับเขาค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็เป็นคนที่เล่น Stalker ได้ค่อนข้างที่จะโหดเลย แล้วก็เป็นคนแรกที่ผมอ่านโพสต์ของเขาแล้วก็ย้ายตามมานะครับ ก็ให้เครดิตคุณมูซาชิเขาด้วยตรงนี้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็เป็นพระนะครับผม ลงแต่เด็กนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ในส่วนของ status และก็ skill นะครับผม ผมจะไม่ย้อนพูดแล้วนะ ต่อไปมีตรงไหนที่เพิ่ม damage ได้อีกนะครับ มาดูที่ตัวของ Collection นะครับ แล้วก็กดไปที่ Collection เลย อ่า เนี่ย ตรงเนี้ยบางคนไม่รู้นะครับ มันมี buff ตัวหลักด้วยนะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ ปลาเน่าที่ผมเพิ่งทำมา cri damage เก้าจุดแปด นะทุกคน เนี่ย buff ตัวหลักกับตัว Rogue นะครับ โคตรเยอะเลยนะ เนี่ย แล้วก็หลายๆชิ้นนะครับที่บวกตัวหลักเนี่ย เจาะเกาะก็มีอะไรก็มีเนี่ย โดยที่ใช้ตัวของใบคอลเลกชันตรงนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะได้มาจาก วงล้อนะครับ Wishing Well ที่เราหมุนทุกวันเนี่ย ตรงนี้เราก็ได้วันหนึ่งน่าจะหลายสิบอันอยู่นะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็บางคนก็อย่างผมเนี่ยผมมีซื้อด้วยนะ เนี่ยมันจะมีเห็นไหม ตัวของคอลเลกชันโผล่ขึ้นมานะครับ ใครที่ ไม่ได้ทำไม่ได้ซื้อไว้บ้าง ก็ถ้าใครทองเยอะๆก็ซื้อไว้ก็ได้ครับ ถ้าใครที่ไม่รู้จะอัพ พลังตัวละครเนี่ยก็คอลเลกชันเนี่ยครับบวกเยอะมาก เป็นอีก choice หนึ่งนะครับผม ที่บวก damage ให้เราได้ อ่ะ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูฟังก์ชันเพิ่มเติมก่อน มาที่ปลา ปลายังเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มี รูปปั้นตรงนี้ก็อัปเกรดมาที่เลเวลสี่สิบสาม สี่สิบสี่ แล้วอ่ะ กดพอดี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แผ่นศิลาก็เท่าเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรอัปเดตตรงนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม น่าจะหมดแล้วนะทุกคน คิดว่านะครับ ก็ในคลิปนี้อยากจะเน้นแค่ เอ่อ สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือ เอ่อ การที่เอา skill Endu มาจากคุณธีรเดชนะครับ ใส่เข้าไปเนี่ย ก็เพิ่ม damage ให้ได้นะครับ ซึ่งไม่ได้ทำยากเลย แล้วก็คลิปที่สองที่เน้นหนักๆเลยก็คือการย้ายเลน เออ ย้ายเสกมาเป็นเลนนะครับ ตรงนี้ขอให้คิดหนักๆมากๆนะครับ ดู status ผมซะก่อนก่อนจะย้ายนะครับ ว่าคุณจะทำไหวหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นนะครับผม แต่มันแรงขึ้นจริง ด้วยการลดธาตุนะครับ จาก skill Voice of Destruction นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงเลย มีประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็สำคัญอีกเรื่องหนึ่งสำหรับผู้เล่นที่อยู่ขั้นกลางขึ้นมาระดับสูงหน่อย ตรงนี้สำคัญนะครับ ก็คือตัวของค่า Haste กับค่า Slow นะครับ บางคนเนี่ย skill อยู่ดีไปออกช้ากว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็คือตรงนี้แหละ เซต พี วี พี นะครับ บางคนเนี่ยต้องใส่ค่า Haste สูงๆเลยของผมนี่เพิ่งจะมาทำนะ สองร้อยสิบสอง เนี่ย แต่ว่าบางคนเนี่ย สามร้อย กว่านะครับ เขาก็จะเปิด skill ไวกว่าเราใน พี วี พี และเราก็จะเล่นยาก อันนี้สำหรับในส่วนของ พี วี พี ผมอาจจะทำคลิปแยกอีกนิดหนึ่งละกันนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้ คำถามนะครับทีนี้ ถ้าใครมีตัวของ Artifact เนี่ย จะเอามาใส่ตัวหลักดีไหมพี่ ก็คือใส่ Artifact ห้า ดาวเป็นช่องหลัก หรือเอามาอัพ skill ดี คำตอบผมทำไว้ให้แล้วครับ ก็คืออัพ skill ดีกว่าครับ ก็คืออย่างแรกอัพ skill Feral Teeth ก่อนเลยที่ เลเวล ห้า นะครับ ขั้น ห้า เลเวล ห้า เลย จะบวก damage เยอะที่สุดนะครับ ต่อมาก็มาอัพ Dragon Breath ของ Knight นะครับผม ตัวนี้ให้เต็ม ห้า อีกเช่นเดียวกัน ก็จะเพิ่ม damage อีกค่อนข้างเยอะเลยครับผม สำหรับเซิร์ฟอื่นคงทำง่ายแหละ แต่ของผมก็น้ำตาตกในครับผม ประมาณนั้น อ่ะ มีประมาณนี้นะครับผม หลังจากอัปเดตกันมาแล้วก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ สำหรับใครที่สงสัยใดๆเพิ่มเติมนะครับ ก็ให้คอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้นะครับ หรือว่าคุยกันใน Facebook ก็ได้ แต่ว่าผมจะไม่ค่อยได้ตอบตัวของข้อความส่วนตัวนะครับ เพราะว่าคือเลือกเกมเล่นเกม Idle นะครับ ก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ บางคนก็ทักมาแล้วก็มาหัวร้อนใส่ผมอีกว่าทำไมผมไม่ตอบนะครับ ก็คือบางทีผมก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น <laughs> พูดตรงๆนะครับผม ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สามารถคุยกันได้นะครับ น่าจะมีประมาณนี้นะครับในการเพิ่ม damage อ่ะ นอกจากตัวของอีกนิดนึงแถมให้ นอกจาก Feral Teeth นะครับ ที่เอ่อเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวของ Dragon Breath นะครับ ยังมี skill อีกก็คือ Feral Blast ของ Knight นะครับ ที่แฟกขั้นสองนะครับ ก็บวกเลือดเหมือนกันตรงนี้ ตัวของ Mercy ก็บวกเลือดเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ไปเพิ่มเติมกันได้นะครับผม มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคนที่ถามว่า มี flag ห้าดาวของ Rogue gen นั้น gen นี้ gen นี้ อันเนี้ยมันจะได้ใช้ skill จาก flag ไหม คำตอบคือไม่ได้ใช้เลยครับผม ผมคุยกับคุณมูซาชิเรียบร้อยแล้วนะครับ test กันเรียบร้อยแล้วก็คือ ตัวของ Artifact เนี่ยไม่ได้ใช้ skill จาก flag เลยนะครับสำหรับอาชีพ Stalker ตัวนี้ เราก็ ใช้ status เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ test อีกทีหนึ่งว่า ในส่วนของ Artifact ที่เป็นของ Rogue เนี่ย บวก Attack หมื่นหนึ่งนะครับ กับเอาของคนอื่นมาใส่ที่บวกเลือดเนี่ยอ่าอย่างเช่น Knight เนี่ย เลือด หกหมื่นหกพัน เนี่ย อันไหนจะแรงกว่า เดี๋ยวตรงนี้ผมมา test ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอรีหาก่อนนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะตันแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายก็เดี๋ยว ตีบอสโชว์หน่อยแล้วกันนะครับ มีแค่นี้แหละชีวิตผม เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้สิ ช่วงเย็นตีไปได้ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวดูตอนนี้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมกดพวกอะไรอะ พวก costume พวกอะไรไปนะครับ ไม่รู้จะเพิ่มขึ้นมาเยอะไหม หรือไม่เพิ่มหรืออาจจะเบาลงเพราะว่า damage มันแกว่งนะครับผม แต่จริงๆคนเรานี่มักจะไป test damage กับบอสนะ แต่ว่า test damage จากบอสเนี่ยมัน test ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันใช้หกตัวนะครับทุกคน แล้วผมก็ไม่ได้มีทรัพยากรขนาดนั้น <laughs> มันก็แล้วก็ damage ค่อนข้างแกว่งนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะใช้ test ไม่ได้นะครับ ถ้าจะ test ไป test damage ในด่านดีกว่า damage hit แรกนะครับ ตรงนี้เราสามารถ test ได้แน่นอนว่าอันไหนมันเบาลง อันไหนมันแรงขึ้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับเกมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็ขอจบด้วยการตีบอส ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่แหละ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมก็ขอจากกันไปด้วยคลิปนี้แล้วกัน ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ